มุมมองที่เหนือกว่าทำให้เราเห็นอะไรได้มากกว่า แค่ปลายนิ้วเราก็ได้เห็นแรงบันดาลใจใหม่ๆ ได้เห็นอะไรเหนือความคาดหมาย ได้เห็นโลกที่กว้างขึ้น แค่ปลายนิ้ว ความสุขก็อยู่รอบๆตัวเรา ครั้งแรกของโลกกับนวัตกรรมกล้องหมุนได้อัตโนมัติ พร้อมโหมดภาพอัจฉริยะเทียบเท่ากล้องมืออาชีพ พบมุมมองที่เหนือกว่าแค่ปลายนิ้ว Oppo N3 กล้องหมุนอัตโนมัติ See Beyond เหนือชั้นกว่าทุกมุมมอง